หนูเรียกน้องว่าอะไรบ้างน้องไป นะหนูออกเสียงเขาว่าไปไม่ได้
เอาก็พูดเมื่อกี้ก็พูดแล้วถูกไหม
เดี๋ยวแบบถ้าตั้งใจถ้าแบบเหมือนพูดไปเลยอ่ะ
ใช่ครับ top สิบครับ
เดี๋ยวพูดได้
มาหมดเลยนะไง นี่ ทั้งหมดนี้เลย ตอนนี้ยังทันนะมาซื้อบัตรหน้างานนะ
ไปไปเร็วพี่อะ ผมมุ่งแล้ว ยังไงผอรอไง
ไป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 
ยังไงโอมอ่ะโอมอ่ะนี่เออแล้ว แข่งสอนอไหม มีบอก
เดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวซูมให้แป๊บนึงนะ
สวยมาก แต่มองไม่เห็น
นี่ไงดูฝั่งกล้อง
คิดว่าเขาไหม โอ้โหมืดสนิท
อือหือ
มืดค่ะ
แป๊บนึง
เราเก็บหน้าแล้วอ่ะ
ทุกคนไปแชร์เข้าด้อมหน่อยบอกทุกคนหน่อยว่า ลูกมาแล้ว ลูกสาวเรามันแน่นอนอยู่แล้วเดี๋ยวสู้กัน ซูมเข้าไป <laughs> เขียวไหนก่อนลูก <laughs> ทุกคน เหยียบกระโปรงกันแล้ว
บอสบอส บอสต้องพูดนี้ก่อน
เอาเอาเอา น้องกลับไปที่เดิมแป๊บหนึ่งทุกคน
หนูก็เพิ่งออกมาจากโรงพยาบาลอ่ะ
เอาไปไหน
ไปไหน
ไปทางนี้
ไหนไหน ใช่ใช่
อุ้ยขอโทษครับ
ได้กี่คน
นี่เขามาทางนี้แป๊บนึงทุกคน เรียกหัวหน่อยนะ โทษนะครับโทษนะครับขอโทษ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 ครับ ไปยังไงอะ ดัน
ตายเลยวันนี้นี่แหละไม่ใช่พี่บัง
แอดวิ่งทุกงานจริง เอาแล้วลูกไปเดิน นู่นแล้วชีวิตอะ ชีวิตอะ ทุกคน โอ้ยหอบแล้วเนี่ย
รู้แล้วอ่า
วิ่งอีกแล้วอุ้ยลูกชายมาเนี่ย ไป ซาน่า
ไปเร็ว
คิดเดอร์ ซาน่า ซาน่าครับ เห็นไหมเนี่ยไหนอะสีเขียวลูก
อย่าอย่าเอียงเยอะผมโป๊ะ ยังไม่ได้รีบ
อุ้ย
อะไรนะ
พี่รถแรงอยู่
อย่าเอียงหัว
สอนอ ไหนอะลูกสีเขียวอะ โอ้หอบ เหนื่อยจ้ะ
ขออนุญาต จำได้ไหม
เอาเรียบร้อยโทษเด้อนั่นไง ไม่ทันไม่ทันตอนคุย เนี่ยน้องมันอยู่ตรงนี้เมื่อกี้ไปแล้วไปแล้วไม่ทันแล้วเอาย่อย่อมันลงหน่อยพี่ซูมไหม ไหน เขาพูดอะไรอ่ะ เขาพูดว่าชุดอะไรเขาอะไร
โอ้ไม่ใช่ทางนี้ อ้าวโอ้โหไม่เจอแป๊บเดียวมีลูกแล้ว อะไรอ่ะ ไม่เจอนาน บ๊ายบาย ขอเปล่า
จบภารกิจ
ใช่ไหม